สวัสดีครับผมนานะแล้วก็ท่านผู้ชม แล้วก็ เพื่อนๆนักตกปลานะครับผมวันนี้ก็ พาทุกๆท่านมา ลุยหมายนอกนะครับผมวันนี้ก็ หลังเสร็จงานนะครับผมหลังเสร็จงานก็มีเวลาออกมาสักครึ่งวันนะครับผมรอบบ่ายนะครับ นี่ก็จะพานานะ เอ่อ ออก ล่า ปลาช่อนตามข้างทางไปเรื่อยๆนะครับผมตามข้างข้างทางหน้าท่อแล้วก็ หมายเล็กๆจุดโฟกัสที่เราต้องการว่าเออจะมีตัว เราจะทำยังไงให้มันได้ตัวนะผมเดี๋ยวผมจะสอนเทคนิค แนะนำเทคนิคนั้นๆไปในคลิป แล้วก็ เลาะมีคลองก็ตีตามคลองไปเรื่อยนะครับผมโอเค ลุยกันครับผม แต่ร่องนี้กว้างนะครับค่อนข้างจะตีง่ายครับ ก็เคาะตามปกตินะครับ เคาะมาเรื่อยๆนะครับ ตียาวๆแล้วก็เคาะมาเรื่อยๆนะครับ สแกนก่อนครับซ้ายขวากลาง โอเคครับ ซ้ายอีกที มีตัววิ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ขึ้นมาขยับเลยครับอย่างแรงนะครับ ตกใจหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถอยนิดนึงนะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นไซส์ใหญ่นะครับ ขยับแรงมากครับ ลองใต้ต้นไม้ดูนะฮะ ค่อนข้างจะแคบนะครับ ช่องนี้ ลองใช้เป็น ดีดโฟร์แฮนด์ครับ เข้าไปนะครับ แม่นครับผม ก็คือ กัดแล้วครับ เกี่ยวกิ่งไม้ ตัวอยู่หรือเปล่า ไม่อยู่นะครับ ตีไม้เดียวกัดเลยนะครับ นะครับถ้าเราตีแม่นเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ปลามันก็สูงนะ ดีไปอีกทีนะ ต้องระวังนะครับ โอเคครับ ตามมากัดนะครับ ช่องแบบนี้นะครับก็คือ มันมีกิ่งไม้ครับกิ่งไม้ที่มันขวางเราอยู่ครับเราก็ไม่สามารถตี ที่จะตี แบบโอเวอร์เฮดด้านบนได้นะครับ นะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ใช้การดีดนะครับ ครับการดีดแบบ โฟร์แฮนด์ไหมครับการดีดเหยื่อนะครับ นี่นะครับ แล้วก็สามารถตีได้นะครับลองเล็กๆอย่างนี้นะครับ ครับการดีด บางคนครับมือใหม่ๆบางทีก็มาเจอใหม่วันนี้ก็ อยากจะได้ตัวครับแต่บางทีมันตียากนะครับ เราต้องหัดท่าที่มัน ใช้กับสถานการณ์นั้นๆได้นะครับ นะครับ น้ำใหม่ๆนะครับบางทีก็อาจจะมีตัวบ้างไม่มีตัวบ้างนะครับก็ ลองตีดีกว่าไม่ตีนะ อานาฝึกเป็นประจำครับก็จะตีแม่น ในช่องแคบๆได้นะฮะ แล้วก็กัดกัดครับ โอ้ย เรียบร้อยนะครับ พูดยังไม่ทันจบนะครับ หัดใหม่ๆก็ หัดบ่อยๆครับก็จะตีแม่นได้นะครับโอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค ได้ผลนะครับ ท่านี้นะครับ การตีโฟร์แฮนด์แบบดีดนะครับดีดไปด้านหน้านะครับ โอเค นะครับดูผลงานนะฮะ การตีในช่องแคบครับผม ช่องแคบๆนะครับ ไซส์นี้ครับสวยเลยครับ สามขีดได้ครับผมตัวนี้ ครับ กัดนะครับตามมากัดนะครับ ตามมากัดใกล้ๆนะครับ ไม่ถึงห้าเมตรนะครับ ก็ลงคอไปเลยครับส่งนิดนึงครับแล้วก็วัดเลยครับ โอเค ตัวนี้เป็น ตัวที่ผมเอ่อ test เล่นนะครับ test ในการ แนะนำเหยื่อในการตีเหยื่อนะครับโอเคตัวนี้เป็นกบยางแฮกเกอร์นะครับผม สีเหลืองครับขอสองโอนะครับ สองโอยังมิดคอเลยนะครับโอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับผม สวยงามครับผม โอเคครับ สุดยอดครับผมสวยงาม โอเคครับ ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับเมื่อกี้โดนไปตัวหนึ่งนะฮะโดนไปแต้มหนึ่ง เก็บเรียบร้อยนะครับจะทำปลาเค็มนะ โอเคครับ เดี๋ยวลองซ้ำๆดูนะครับเผื่อจะมี ตัวอีกนะครับ ใช้เทคนิคเดิมนะฮะก็คือ อุ๊ย กัดเลยครับไม้เดียวเลย พูดยังไม่ทันจบเลย วันนี้ กัดไม่โดนนะครับตัวน่าจะไซส์เล็กนะครับ <laughs> พูดยังไม่ทันจบเลยนะ ก็คือใช้เทคนิคเดิมนะครับก็คือการตีแบบ forehand ดีดเข้าไปนะครับ forehand ดีดเข้าไปครับ โอเค <laughs> เออ ตีไปน่าจะ ไม้เดียวมั้งครับเมื่อกี้ แล้วก็ตามมาโฉบครั้งหนึ่งแล้วก็ เออ กัดไม่โดนนะครับแล้วก็ตามมาซ้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็ส่งสายแล้วก็วัดนะครับพอดี วัดขึ้นมาแล้วก็มาหลุดข้างบน ไซส์สวยนะครับ โอเคครับไซส์ปลาเค็มได้ครับประมาณสองขีดถึงสามขีดครับ โอเคครับ สุดยอดครับผม นะครับกี้ขับรถผ่านมาก็เจอ อีกร่องหนึ่งนะฮะตรงนะครับตรงโค้งนี่พอดีครับ นะครับ ช่องมีแหน่นะครับผม สวยๆนะครับ ช่องสวยๆนะครับ ส่วนมากแบบระยะใกล้ๆผมจะถนัดทอยมากกว่านะครับ เพราะมันจะทำให้ เหยื่อ เหยื่อที่ลงไป กับผิวน้ำมัน มันเบานะครับ ค่อยๆนะครับ เหมือนเหมือนมีคน มาตีก่อนหน้านะครับ โต้ลมหน่อยนึงฮะ ตอนนี้เป็น มันน่าจะใกล้เย็นแล้วครับปลาก็น่าจะเริ่มกัดแล้วนะครับ สี่โมงกว่าครับ จริงๆช่องนี้มันก็สวยมากนะครับ มีแต่ตัวป๊อกขึ้น ถอยไกลๆนะครับ อุ๊ย มีตัวนะครับ ผมยังไม่ขยับเหยื่อนะครับเมื่อกี้มันมันจะกัดนะครับเดี๋ยวผมจะเขย่าเหยื่อนะครับเพื่อจะให้มันกัดนะครับ ตามนะครับตามตามมานะครับ ตามนะครับเดี๋ยวซ้ำอีกทีนะครับ ตีขึ้นข้างบนนะครับค่อยๆลากลงมาครับ เขย่าเหยื่อนะครับ ยังนิ่งนะครับ ไปไหนละ อุ้ย โฉบแล้วนะครับ อยู่หรือเปล่านะครับ โดนนะครับ อยู่แล้วครับ น่าจะอยู่แล้วครับ เช็คอีกทีนะครับ อยู่นะครับเดี๋ยววัดเลยนะครับ อุ้ย โอ้โห ยังไงครับเทคนิคนี้ ส่งเนียนๆครับวัดเต็มๆครับ ส่งเนียนๆวัดเต็มๆครับไซส์นี้มาเลยครับ ยังไงครับผม โอเคได้ผลเลยฮะ ไม่ผิดหวังครับผม เออ เทคนิคการทอยหยอดนะครับผม นะฮะ กบยางนะแฮกนะครับผมตัวนี้ แฮกเกอร์ฮะ ส่งเนียนๆมิดคอไปเลยฮะ ไม่ต้องสืบครับ นะครับดูไซส์ ไซส์ปลาสวยมากครับ ดูครับ น่าจะมี ครึ่งโลครับ ครึ่งโลขึ้นไปฮะ ห้าถึงหกขีดครับตัวนี้โอเค สวยมากครับ ยังห้าวอยู่เลยนะครับ โอเคครับผม สุดยอด เมื่อกี้ ตอนแรกที่ ตอนแรกที่ ตีขึ้นไปด้านบนนะครับถ้ามันมีตัวมันจะขยับเลยฮะ พอ พอมีตัวขยับ ถ้า มันไม่กัดตรงจุดแรกนะครับก็คือ เราก็คือยกออกไปก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตามมาใกล้ๆเราแล้วมันจะตกใจนะฮะเทคนิคนี้นี่ก็คือประมาณนี้นะฮะ ก็คือ ไม่ให้มันตามมาถึงจงจนจนถึงเออด้านหน้าเรานะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นมาแล้วก็มันจะตกใจนะฮะ เพราะว่าบางที ปลามันระแวงนะฮะแล้วก็ พอไม้สองตีขึ้นไปแล้วก็ ค่อยๆครับ ค่อยๆเขย่าเขย่าบนหญ้านะครับ เพราะว่าตัวที่มันตามยังไงมันก็เตรียมจะกัดอยู่แล้วนะฮะโอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับเทคนิคนี้ครับใช้ได้ผลจริงๆนะฮะ โอเคครับ สุดยอด โอเคครับหมายสวยๆนะฮะ ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะมืดแล้วนะครับ ผมก็ต้องเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ ก็ ขอบคุณนะนะ แล้วก็เพื่อนตกปลาที่ รับชมในคลิปนี้นะครับผม ก็ อาจจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม ก็ให้ นะนะนำไป เอ่อนำไปใช้ได้แล้วครับผม ก็ เทคนิคอาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับผม ก็ โอเคครับ ก็ถ้าน้าๆคนไหนชอบคลิปนี้ครับผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็จะทำ คลิปแล้วก็เทคนิคดีๆออกมาให้เพื่อนๆ ได้ชม เหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับ